อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก หนึ่งคันกัน เอาคันสุดท้ายแล้วนะ คันที่สามแล้ว <laughs> คนก็จะไปไม้กันสั่นก็จะไปครับ ก็คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ อันนี้เรามองจากด้านข้างก็จะรู้เลยว่าเขามีความสปอร์ตมากๆนะครับ โดยรุ่นรถรุ่นที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander X Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สีขาวมุก ราคาจะอยู่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะ อ่า จริงๆแล้วเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับ เขาจะถูกจัดอยู่ในเกรด Z นั่นเอง แต่ว่าเขาก็จะมีความคล้ายคลึงกับเจ้าตัว แซด พี นะ เพราะว่าไอ้เวลาสตาร์ทเนี่ยเขาจะไม่เหมือนเกรด Z ใช่ไหมครับ เกรด Z เวลาสตาร์ทเนี่ยจะต้องบิดกุญแจสตาร์ท แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะกดสตาร์ทเอา หรือว่าที่เรารู้จักกันใน อ่า ชื่อว่าปุ่ม Push Start นั่นเอง ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าครบมากๆนะครับ ระบบออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ระบบช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เบรก เอ บี เอส นะครับ เจ้าตัว X Series คันนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่มากถึง สิบแปด นิ้วนั่นเอง ก็เขาเรียกว่าให้อารมณ์ที่มีความสปอร์ตมากๆ เต็มมากๆ แม็กของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนั่นเอง แล้วก็ จะมีโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดงกลมๆตรงนี้เห็นไหม นี่ เมื่อกี้ไปจิบน้ำร้อนมาแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง พักแป๊บหนึ่งไม่ได้ก็เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้ก็อ่ะเช็ดรถเราไปหาข้าวกิน <laughs> หิวข้าวหิวข้าวนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ บันไดข้างของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่า ติดตั้งมาจากโรงงานเลย แล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นะครับ ตรงนี้ มีมาให้ X Series มีมาให้ทุกรุ่น แล้วก็ กระจกมองข้างของเขาเนี่ย กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกัน เสาอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ข้อดีของการมีเสาอากาศตัวนี้เขาจะยาวมากเป็นพิเศษนะครับ ทำให้รับสัญญาณได้ชัดเจนนั่นเอง คันนี้มีการติดฟิล์มขนาดไหน ด้านหน้าก็จะเป็น หกสิบ ด้านข้างก็จะเป็น แปดสิบ นะครับ จะเป็นฟิล์มของ Cardinal นั่นเอง อ่า ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าเนี่ย เขาก็จะมีชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ ตรงนี้ ก็ออกแบบมาจากโรงงานเลยนะ เจ้าตัวยกสูงเขาจะมีสเกิร์ตทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนั่นเอง กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับ กระจังหน้า สอง ชั้น โลโก้ อีซูซุ สีแดงมีสติกเกอร์มาให้ แต่ว่าเขาจะไม่เหมือนพวก พวกตัวเล็กนะ อ่า ตัวเล็กตัวเส้นตัวนี้เขาจะเป็นสีแดง แต่เนี้ยตัวโตเขาตัวเส้นเขาจะเป็นสีเทานั่นเองเนี่ย อ่า เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะ จี๊ดจ๊าดแบบเด็กๆไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นอันนี้เขามีความสปอร์ตมีความสปอร์ตอยู่แล้วแต่ว่าจะคนละอย่างกันไฟหน้านะครับก็ เขาเรียกว่ายังไงจะเป็น Isuzu Vision Bi แอล อี ดี คันนี้ครับไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเขาจะอยู่ในหลอดเดียวกันนะข้อดีของการใช้แบบนี้ก็คือเวลาเปลี่ยนมันก็จะได้ทั้งไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยแล้วก็หลอด แอล อี ดี ก็ไม่ได้มีราคาแพงนะครับปัจจุบันราคาถูกแล้วไฟ daylight มีมาให้นะครับช่วยเพิ่มจุดสังเกตในตอนกลางวันนั่นเองตอนกลางคืนเขาก็จะ drop แสงของเขาลงไปเฮ้ยเราจะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกันจะอยู่ด้านล่างไฟเลี้ยวเออสังเกตดูไฟเลี้ยวจะแยกออกมาไว้ต่างหากจากไฟหน้านะครับทำให้เราสังเกตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ป้ายทะเบียนก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นเอาคนนี้นะที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่ายดูเลขเผื่อมีใครจะซื้อเลขตามของเขาเผื่อจะถูกบ้าง ดูเลขเครื่องดีกว่า ครับ เจ้าตัว X Series ที่เป็นรุ่นยกสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแคปทั้งสี่ประตูไม้กันสั่นจะไปแล้วโทรศัพท์หนักเกิน เจ้าตัว sport bar ตัวนี้เขาก็จะมีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะเนี่ย ออกแบบให้เข้ากับตัวรถโดยเฉพาะนะครับ นี่ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ราคานี่ก็คุ้มค่าคุ้มราคาบอกเลยนี่ กระบะ liner เนี่ยเขาก็ อันนี้ตัวนี้จะถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มที่โชว์รูมนะ และกระบะ liner ก็จะเป็นโลโก้ของ Isuzu เลยแล้วก็จะมีสติกเกอร์หัวล้านอ่าสังเกตดูตรง sport bar เขาจะมีส่วนเว้านิดนึงไม่ให้บังไฟเบรกดวงที่สามนะครับอันนี้ก็แสดงว่าอ่าออกแบบเฉพาะรถรุ่นนี้จริงๆนะครับ อืม เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสวยครับสวยตัวนี้สวย และทีนี้ไฟท้ายของเจ้าตัว X Series คันนี้เขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองนี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนอันนี้ขนาดตอนนี้แสงเริ่มเยอะแล้วนะเริ่มเช้าแล้วพี่ต่ายเริ่มถ่ายตั้งแต่หกโมง <laughs> อ่ะนี่ก็จะเป็นตัวนี้ กันชนท้ายนะครับก็จะออกแบบให้เขาเรียกว่าไงเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถนั่นเองสวยงามมากๆนะครับแล้วก็จะมีการติดชุดสเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วย นี่ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กขนาดสิบแปดนิ้ว เรามาดูกันเขามีแหนบกี่แผ่นเจ้าตัวยกสูงเนี่ย สามแผ่น ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็เป็นพี่น้องชาวไทยเรานี่แหละไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็หาเงินเข้าประเทศแล้วก็ติดตามพี่ต่ายเนาะอ่า พูดง่ายๆก็คือไปหาเงินกลับบ้านนั่นแหละอ่าที่บ้านก็ได้ใช้เงินส่วนประเทศไทยก็ได้ดุลการค้าเฮ้ยเกี่ยวกันไหม กับเรื่องรถไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขอบคุณ เอฟ ซี เฉยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีคอมเมนต์ต่างประเทศเข้ามาแล้วรัสเซียก็มีมาแล้วแต่ก็ไม่รู้เขาพูดอะไรกันเวลาเรา ตอบกลับเราก็จะไปดูในแปลภาษาอะไรเงี้ยไม่รู้ตรงไม่ตรงไม่รู้บางทีก็ไม่ค่อยกล้าตอบ เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูนิดนึง วันอาทิตย์ถ้าไม่มีปล่อยรถพี่ต่ายจะไปนาแต่เช้า รอบที่แล้วไปดีใจมากได้ปลา ได้ปลามาโอ้ไม่กล้าฆ่าเดี๋ยวเอาให้ข้างบ้านไปกิน <laughs> ไม่ไม่คือมันเหมือนกับเออมันก็แค่นั้นเนาะเราก็ต้องมาทุบมาฆ่ามันนะแต่มันก็กินได้ฆ่าได้นะไม่ได้เป็นคนใจดีอะไรขนาดนั้นแต่มันเหมือนเราขี้เกียจทำไงอืม ไม่เยอะมั้ง <laughs> ครับก็ภายในเนี่ยเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับบุนุ่มมาให้แล้วก็เจ้าตัว คอนโซลไอ้ตัวตัวแผงข้างดิแผงข้างกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสีดำดำเงานั่นเองตอนนี้พี่ต่ายรูปไม่เงาละ <laughs> เดี๋ยวต้องมาเช็ดใหม่นะครับเบาะนั่งด้านหลังก็ออกแบบให้นั่งได้สะดวกสบายสังเกตดูว่าเขาจะมีการเอนไปด้านหลังด้วยนะครับคือไม่ได้นั่งตั้งตรงนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นเจ้าตัวสี่ประตูเนี่ยมันจะนั่งไม่สบายไม่ไม่เท่ารถเก๋งแต่เนี้ยเรามาดูเนี่ย เอาจริงรถเก๋งก็ไม่ได้เกินนี้สักเท่าไหร่นะอืมแถมพวกบ่งพวกเบาะอะไรพับได้ด้วยแอร์มีมาให้นะครับเนี่ย สวยครับตัวนี้สวย ทีนี้เรามาดูเอ้ยเดี๋ยวไปไต่ตามเลขเครื่องคันนี้ดีกว่า เอ้ยสองสี่ได้สองห้าแล้วอันนี้สองสี่ศูนย์เก้าสองสี่แล้วคนนี้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราไป ซื้อลอตเตอรี่ศูนย์เก้าสองสี่กันไหมเนี่ยเนี่ย เพื่อเพื่อได้แต่สมมติเลขเลขมันเริ่มมาเยอะแล้ว <laughs> อ่ะแต่ก็ยังยืนยันนะครับว่า หกห้าสองห้าเจ็ดแปดอ่ะยังเป็นเลขในดวงใจพี่ต่ายอยู่ในงวดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่มาครบไว้ทุกใบละนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของเจ้าตัว X Series ตัวนี้เขาจะมีการบุนุ่มมาให้นะภายภายในห้องโดยสารนะตรงคอนโซลเนี่ย หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังแอร์นะครับนอกจากสวยงามหรูหราแล้วยังใช้งานง่ายอีกด้วย ตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดก็ต้องบอกว่าให้อัตราทดที่นุ่มนวลขึ้นมากๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงทำอัตราเร่งได้ดีนั่นเอง บริเวณภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำห้องหลังคานะหลังคานะ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า หุ้มด้วยหนังเนาะแล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้แล้วก็ Cruise Control มีให้หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ เอ็ม อี ดี มาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันก่อน อืม ตัวนี้ อะไรเนี่ย ไม่ชัดเลย ก็จะเป็นตัวปรับไฟหน้านะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเครื่องแป๊บหนึ่งจะเสร็จละ <laughs> อ่า ตั้งแต่ได้เครื่องมามาใหม่เนี่ย โทรศัพท์มาใหม่เนี่ย ทะเลาะกับไม้กันสั่นบ่อย บ่อยมาก <laughs> ไม้กันสั่นรวน เดี๋ยวต้องซื้อใหม่อีก อ่า รถคันนี้นะครับ พี่ต่ายบอกยังเป็นของ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอสตึกนะครับ ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง เป็นของคุณพี่บุษบากรนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ให้ปิดเป็นความลับนะ เราพูดได้ครับ ถามแล้วว่าเราบอกได้ไหมอะไรเงี้ย เขาบอกว่าได้ โดยเครื่องยนต์ของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า รอบเครื่องยนต์เนี่ย สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง คือพูดง่ายๆ สามพันหกร้อย รอบเนี่ย ม้าร้อย ร้อยห้าสิบ ตัวมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มีแรงม้าเยอะๆแบบนี้มันดีตรงไหน ดีตรงที่ว่า เราต้องการอัตราเร่งแซง แล้วก็ต้องการทำความเร็วนะครับ ตัวนี้แรงม้าเยอะๆเขาช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอยู่ในรถคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน เอาจริงๆนี่ขับสนุกมากนะเกียร์ธรรมดานะ ไอ้เกียร์ออโต้เนี่ย สะดวกสบายไง แล้วก็ทีนี้แรงบิดนะครับ เพราะฉะนั้นคือมีบางคนนะอาจจะยังสงสัยให้แรงบิดเอาไปใช้ตรงไหน อย่างเช่นดูง่ายๆนะครับ รถที่ก็มีแรงบิดเยอะๆเนี่ย เวลาออกตัวเนี่ยเราไม่ต้อง แตะคันเร่งเลย เราแค่ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ ตัวเกียร์ธรรมดานะ เขาจะค่อยๆไหลออกเองนะครับ อันนั้นคือแรงบิดเขาทำงาน แต่ทีนี้มีเคสหนึ่งที่ว่าพี่ต่ายเคยสอนมือใหม่เนาะว่า เวลาออกตัวเราใช้เกียร์หนึ่งก็พอนะครับ ก็ไม่ต้องแตะคันเร่งเลย ก็มีแย้งมาว่า อันนั้นเขาก็แย้งมาเออออกออกแล้วดับอะไรเงี้ยแต่พี่ต่ายก็ไม่รู้ว่าเป็นรถรุ่นไหนรถอีซูซุอย่างเงี้ยแต่เรามาเทียบกันเป็นมังกรทองอะไรเงี้ยโตโยต้านี่เป็นตัวรีโวอันนี้ก็ก็ไม่ได้ <laughs> จะคนละอย่างกันเขาก็บอกนะว่ารถ ที่ของพ่อเป็นอีซูซุแล้วก็รถของเตรถของแฟนเป็นโตโยต้าโตโยต้าขับง่ายอะไรเงี้ยซึ่งอันที่จริงเมื่อเช้าพี่ต่ายก็ลองไอ้สุภโชคนะสุภโชครถก็วิ่งได้สามแสนโลแล้วนะ ก็รถสิบสี่ สิบห้าปีก็เกียร์หนึ่งก็ก็ไม่ดับนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่ง อันนี้พี่ต่ายก็ก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิม <laughs> เอ้ยอาจจะนะ เขาว่าอีซูซุอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราต้องแอบแอบเครื่องแอบเถียงนิดๆ <laughs> อ่ะอย่าถือสาอย่าถือสานะครับเซลอีซูอ่ะทีนี้เรามาดูที่การรับประกันเครื่องยนต์เขาบ้างนะครับเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่การรับประกันเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือสามปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอ่าเข้าศูนย์บริการด้วยนะใกล้บ้านใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นแต่ใครอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์มาบอกเลยอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับจะซื้อรถมาเลยมาถามหาพี่ต่ายมาที่นี่แหละมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะถึงจะไม่ได้ซื้อรถกับพี่ต่ายแต่เราก็ดีใจนะที่เขาทักเราครับเออพี่ต่ายอะไรเงี้ยไม่ทักกันเลยเนาะอะไรเงี้ยมาจากพระพาชัยวันก่อนเนี่ยมาที่นี่เพราะพี่ต่ายเลยเอ้ยเราดีใจดีใจดีใจนะ อ่า คือไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับพี่ต่ายนะครับ แต่ให้มาที่นี่ มาที่นี่ แต่ใครอยากซื้อกับพี่ต่ายโดยตรงก็มาได้ครับ แต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะมานั่นแหละ อืม อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็แดดออกแล้วครับ ออกจากบ้านแต่ตีห้า <laughs> ตีห้า ตีห้าห้าสิบ ตีห้าสี่สิบ ประมาณเนี้ย อ่ะ โอเค ก็จบคลิปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ